รถตู้สายแคมปิ้งกับ SUZUKI APV A1 ติดตั้งตัวหน้าจอ Android 7 นิ้ว MICHIGA 7464 ในคุณภาพหน้าจอแบบ QLED การใช้งานทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับ Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับ ต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยเรื่องของจอ Android มีขนาดที่มากมายหลากหลายขนาดนะครับสำหรับในอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่มีความยอดนิยมมากๆ คือตัวหน้าจอ Android 7 นิ้ว ซึ่ง 7 นิ้วเนี่ยในแบรนด์อื่นๆนะครับหรือว่าในที่ขายตามท้องตลาดอยู่เนี่ยก็จะขายในสเปคที่เป็นสเปคเริ่มต้น RAM 2 ROM 16 RAM 2 ROM 32 นะครับในรุ่นที่ขายดีของทาง MICHIGA นะครับเป็นตัวรุ่น RAM 4 ROM 64 และยังเป็น QLED กับรุ่นที่มีชื่อว่า MICHIGA 7464 QLED นั่นเองครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาติดตั้งนะครับตัวหน้าจอ 7 นิ้วรุ่นสเปคเทพตัวนี้และโดดเด่นที่สุดนะครับให้กับรถตู้สายแคมปิ้งนะครับอย่างตัว SUZUKI APV A1 นะครับหรือว่าตัว A1 ตัวนี้เนี่ยซึ่งในส่วนของตัวช่องติดตั้งเดิมนะครับเป็นตัว 7 นิ้วอยู่แล้ว เราก็ได้ทำการติดตั้งนะครับและใช้ตัวกรอบเดิมเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าความเร็วของตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนและรถคันนี้นะครับเรายังติดตั้งตัวกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ตัวกล้องบันทึกหน้าเข้าไปด้วย ในตัวหน้าจอตัวนี้ยังเล่นแอปต่างๆ YouTube Google Map Netflix ฟังเพลงนำทางต่างๆนะครับแล้วก็ยังเล่นตัว Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้อีกด้วยแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าลักษณะงานติดตั้งเป็นยังไง และฟังก์ชันการใช้งาน มันจะเร็วแค่ไหนติดตามชมได้เลยครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ตัวรถตู้ขนาดย่อมเยานะครับ SUZUKI APV A1 นะครับก็ได้ติดตั้งตัวหน้าจอ Android ในขนาด 7 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มีความยอดนิยมมาก ๆ อย่างตัว MICHIGA 7464 QLED นะครับ เป็นตัวที่เป็น RAM 4 ROM 64 เป็น QLED คือเป็นหน้าจอที่ 7 นิ้วที่แรงที่สุดในตอนนี้เลยแหละครับ ลองข้ามกำแพงอ่ะ ลองดู จริงสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูด้วยอ่ะกดแบบนี้เลย เครื่องเล่นเดิมเนี่ยจริง ๆ เป็น 7 นิ้วอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยติดตั้งให้มันเข้าในลักษณะนี้เลยนะครับ CPU 1.7 GHz ถือว่ารวดเร็วนะครับ เลื่อนปุ๊บขึ้นปั๊บแบบนี้ ไม่มีหน่วงเลยนะครับ ความชัดเป็นระดับ QLED ด้วยนะครับ สุดยอดเลยสั่งการด้วยเสียงลองดูกัน ตลก 6 ฉาก อย่างนี้มันง่ายได้ซะเหลือเกินนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยก็กดแบบนี้ได้ ไปลงชื่อเข้าใช้ YouTube Premium กันได้นะครับ นี่คือในส่วนของตัว YouTube นะครับ เราสามารถเล่นในส่วนของตัวแอปอื่นๆนะครับ ผ่านตัวแอปต่างๆได้นะครับ ลองดูในการนำทางกันบ้างดีกว่าครับ อย่างตัว Google Map แบบนี้ Google Map เหมือนกันสั่งการด้วยเสียงได้ลองดูเนี่ยกดทีปุ๊บไปสวนจตุจักร แบบนี้เลยครับ ลองดูนะครับ ไปสวนจตุจักร แบบนี้นะครับ กดรับทราบแบบนี้เลยเฟิบ เฟิบ ตัวนี้ถือว่ารวดเร็วมากเลยนะครับ เป็น 7 นิ้วที่ผมพูดได้เลยว่าเร็วที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ RAM4 ROM64 ไม่ค่อยมีใครมีด้วยนะครับ ในตัวนี้เนี่ยใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ยังสามารถแบ่งครึ่งจอได้นะครับ กดแบบนี้เฟิบลากแบบนี้มาวาง แบบนี้เลยนะครับ ครึ่งจอดูตลก6ฉากพร้อมกับนำทางกันได้เลยนะครับ แบบนี้ เต็มจอนะครับ เลื่อนเต็มแบบนี้ได้เฟิบ ดูสิครับ ไม่มีหน่วงเลย อยากให้เต็มจอนะครับ เลื่อนแบบนี้ได้ฟับ เต็มจอเลยนะครับ แบบนี้ นี่คือในส่วนของตัวแอป การแบ่งครึ่งจอนะครับ เราลองดูการนำทางกันบ้างดีกว่าเราลองดูในส่วนของทีวีออนไลน์นะครับ พูดผิดทีวีออนไลน์เนี่ยเราลงเป็นแอป Look TV มาให้ แต่ถ้าให้แนะนำจริงผมก็อยากจะให้แนะนำไปใช้ตัว AIS Play หรือ True ID มากกว่านะครับ จอ Android 7 นิ้วที่เร็วที่สุดแบบนี้เนี่ย ในตัวนี้ถือว่าขายดีมากๆนะครับ เป็น Over Spec นะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างจับต้องได้นะครับ เป็นราคาย่อมเยาเลย ช่อง 3579 นะครับ ดูได้ แต่แนะนำจริงๆก็ไปใช้ AIS Play หรือ True ID ดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับ เรายังติดตั้งตัวกล้องบันทึกหน้า ในระบบ Android เข้าไปด้วยนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานนะครับ แล้วก็ ดูภาพย้อนหลังนะครับ บนหน้าจอ Android แบบนี้ได้ มาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ วันที่เวลาลัติจูดลองติจูดนะครับ แสดงแบบนี้ดูภาพย้อนหลังกดสีเหลืองตรงนี้ นี่คือกล้องบันทึกหน้านะครับ ให้ดูภาพหน้ารถกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ ภาพหน้ารถอยู่แบบนี้มีคนเดินผ่านนะครับ ตัวจอก็สามารถ เก็บภาพพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยทำงานกับกล้องมองหลังที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่ได้ด้วยนะครับ ผมจะขึ้นเป็นภาพ insert ให้ดู เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันต่อไปกันดีกว่าครับ นั่นคือในส่วนของตัว Apple CarPlay แบบไร้สาย ติดตามชมกันได้เลยครับ ต่อมานะครับ เป็นการเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay นะครับ ผมมาอยู่กับตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้ การเชื่อมต่อ Apple CarPlay เป็นแบบไร้สายนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อบลูทูธกันก่อนนะครับ กับชื่อเดียวกันในหน้าจอนะครับ New Car BT อย่างนี้ ใส่รหัสพินนะครับ 04 ตัว ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราไปที่แอปนะครับ ที่เป็นตัวจำลองนะครับ Apple CarPlay หน้า iPhone ก็จะบอกว่าอนุญาตใช้ CarPlay ไหมแล้วกดว่าใช่ไปเลย Apple CarPlay เป็นแบบไร้สายนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แอปต่างๆบนหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นการอิงนะครับ ข้อมูลจากตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องเมื่อสักครู่นี้ เบอร์โทรนะครับ การกดโทรแบบนี้เนี่ย ก็เป็นการกดโทรเปรียบเสมือนกับว่าโทรผ่านโทรศัพท์ iPhone SE เครื่องนี้เลยนะครับ เพราะเหมือนกับว่าเอาตัวโทรศัพท์ iPhone เนี่ยมาแสดงหน้าจออยู่บนจอ 7464 QLED ตัวนี้นั่นเองครับ แอปฟังเพลง Spotify ก็เป็น ID เดียวกันกับ Spotify ในนี้นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เล่นเพลงอะไรในจอ Android ก็จะเล่นเพลงนั้นด้วยนะครับ เราลองกดดูกันสักเพลงหนึ่งนะครับ กดเป็น playlist แบบนี้ได้ ตอนนี้นะครับก็จะเล่นเป็นเพลงตัวนี้นะครับ สามารถดูคิวเพลงต่อๆไปได้นะครับ จากคิวตัวนี้เลย หรือดูที่ฉันเหงาแบบนี้นะครับ สามารถฟังเพลงพร้อมกับนำทางผ่าน Google Map ได้ ซึ่ง Google Map ตัวนี้เนี่ยก็เป็นการอ้างอิงจากตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้ด้วย สมมติเพื่อนส่ง location มาให้ใน LINE เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ตามเพื่อนนะครับ ให้เข้าไปในตัวหน้าจอ แต่ว่าเรากดนำทางผ่านโทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะเข้าสู่ตัวจอ Android ด้วย กดหยุดนำทางก็จะหยุดการนำทางด้วยในลักษณะแบบนี้เลยครับ สามารถนำทางพร้อมกับฟังเพลงได้นะครับ แบบนี้เลย โดยเราสามารถปิดหน้าจอได้นะครับ ไม่ต้องเปิดหน้าจอ เพราะว่านี่ไม่ใช่การสะท้อนหน้าจอ แต่เป็นการส่งข้อมูลเฉยๆ สุดยอดเลยครับ Apple CarPlay และสำหรับใครใช้โทรศัพท์ Android นะครับ Android Auto ก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกันเลยแหละครับ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่มีตัวรถ SUZUKI APV นะครับที่เป็นลักษณะของรถตู้แบบนี้ หรือว่า Suzuki Carry นะครับ คนก็มาทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอ 7 นิ้วตัวนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็สามารถโทรมาหาทางเรานะครับ ได้ที่เบอร์ 02-932-3485 ครับ 084-524-4433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเพื่อนของทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง จองคิวติดตั้ง จองคิวเข้ามาทดลองเล่นหน้าจอนะครับ ทดสอบความเร็วได้ที่ ID Line @pone และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางผมด้วยนะครับ แล้วไปดูกันนะครับว่าในคลิปต่อๆไปผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ